สวัสดีครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอแนะนำการใช้งาน Infusion Pump ยี่ห้อ Medcaptain รุ่น HP 60 นะครับผม ต่อจาก EP ที่แล้ว EP ที่แล้วนี่แนะนำการใช้งานในส่วนของ Rate Mode Time Mode แล้วก็ Weight Mode หรือว่าการคำนวณโดสยาที่อิงกับน้ำหนักคนไข้นะครับผม ตอนนี้มาที่ Micro mode ครับ Micro mode เป็นโหมดที่เหมาะสำหรับการให้สารละลายสำหรับคนไข้ที่เป็นคนไข้เด็กนะครับ เนื่องจากว่า Micro mode เนี่ยจะ limit สมรรถนะอัตราการไหลไว้สูงสุดแค่ 100 cc per hour เท่านั้นนะครับ เพื่อป้องกันการใส่ rate เกิน เช่น อาจจะใส่ตัวเลขเกินนะครับ จะใส่ 20 แต่กด0ไปอีกตัวเป็น 200 นะครับ ซึ่งในเด็กเล็กหรือว่าเด็กทารกเนี่ยอาจจะอันตรายนะครับ เราก็เลยทำ Micro mode ออกมาเพื่อทำให้การแม่นยาการให้ยาให้กับคนไข้เด็กได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ และป้องกันการเกิด error ในการใส่อัตราการไหลที่สูงเกินไปนะครับ ก็เลยมี Micro mode ขึ้นมานะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ Micro mode จะลักษณะการใส่ข้อมูลนะครับ จะหน้าตาเหมือนกับ rate mode เลยนะครับ rate mode เลยก็คือใส่ชื่อยาใส่อัตราการไหล ปริมาตรหรือ volume to be infused นะครับเครื่องจะคำนวณ infusion time ให้ แต่สิ่งที่แตกต่างจาก rate mode ก็คือ infusion rate นะครับ infusion rate นะครับ สามารถใส่ได้สูงสุดแค่ 100 cc per hour เท่านั้นนะครับ นี่คือใส่ได้ครับ แต่ถ้าจะใส่อัตราการไหลที่สูงกว่านี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น 200 confirm ก็จะขึ้นว่า upper limit exceed นะครับ ก็คือเกินจากที่ limit ไว้ในส่วนของ micro mode สมมติถ้าเกิดรีบนะครับใส่ตัวเลขแทนที่จะใส่100ใส่0เกินไป 1 ตัวนะครับ confirm ก็จะขึ้น upper limit exceed นะครับ ถ้าใส่ 100 cc นะครับเครื่องรับได้นะครับ ก็คือไม่เกิน limit ที่ micro mode ต้องการกันไว้นะครับ ใส่ 25 นะครับ ใส่ได้ถ้าใส่เป็น 250 ปุ๊บ ไม่ได้นะครับ นี่ก็คือความแตกต่างระหว่าง Micro mode คือโหมดการให้สารละลายแบบละเอียดนะครับสำหรับเด็ก แล้วก็ rate mode ธรรมดานะครับ ก็คืออัตราการไหลนะครับ ที่ limit ไว้แค่ 100 cc per hour เท่านั้นนะครับ นี่คือ rate micro mode นะครับ นี่นะครับ Micro mode จะใส่ชื่อยาก็ได้นะครับ Infusion rate สมมติเด็กส่วนใหญ่ก็ 25 cc per hour นะครับ Volume to be infused สมมติว่า 500 เครื่องคำนวณอัตราการไหลเวลานะครับ ที่จะให้ rate 2500 cc run จนครบถึง500 cc นะครับ ใช้เวลา 20 ชั่วโมงนะครับกดโอเคนะครับ ก็สู่หน้าจอหลัก ก็จะขึ้นสถานะนะครับว่าอยู่ใน Micro mode นะครับ rate อยู่ที่ 25 cc per hour เป็นยา propafenone นะครับ ใช้เวลา 20 ชั่วโมงนะครับ Volume to be infused คือ 500 cc นะครับสตาร์หน้านี้ก็คือคนไข้จะได้ยา rate นี้ปริมาตรนี้ไปเลยนะครับ นี่คือ Micro mode นะครับ ก็แนะนำเรื่อง Micro mode นะครับ สั้นๆนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ ขอบคุณครับ